สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะ โอ้บาวเบียมา น้องมังคุดก็มา ดูอาการนะ ดูอาการเลยเขากำลังจะลงจากรถ <laughs> แนมแล้วแนมแล้ว มารอฝั่งนี้ มารอฝั่งนี้
ก่อนรอตอนรับ
พี่กัน ลงบ่เป็น เอ้ยเอ้ยเจอใคร เอ๊ะตอนแรกปากกาลง <laughs> คิดนอนแม่ ไม่อยากกระโดดใส่แม่นะลูกไม่เอานะ ไม่โดดไม่โดดลูก <laughs> อืม เบิ่งหางเบิ่งหาง หางนะอุ้ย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  เหมือนเคยมาไหมลูกเหมือนเคยมาไหม เอ้ยดีใจแฮง กับสำรวจซะก่อน กินอะไรเหรอลูกกินอะไรแม่โอ้ยอ้วก
โอ้
ลูกหากด้วยนะ เอาไปอ้วกก่อนไปลูกไปเดี๋ยวแม่หา
โน โอ้ย
<laughs> กินอะไรมาล่ะลูก อย่าไปกินอ้วกตัวเองนะแม่ตีนะ หยุดหยุด ไปเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาล้างให้ ไปละไปละ สำรวจละ
อืมก็ขึ้น อ๋อ
นี่นะคะก็ดอกไม้เราออกดอกนะคะลางเงิน <laughs> ดอกไม้แห่งความโชคดี เดี๋ยวไปเหยียบขี้โตม <coughs> โอ้ยนักสำรวจ แน่แน่แน่ ตอนนี้เหนื่อยนะคะปิดประตูบ้านก็เลยต้องมาอยู่ในบ้าน นอนมาเนี่ย
มามาขอจะนอนอย่างนี้
<coughs> มันฮ้อนมันอยู่ละ
ฮ้อน มันคืออยู่บ้านเฮาแล้วลูก เป็นไง มาเที่ยวไกลเลย
หากพอ <laughs> ปานโคนเอาลูก
นอนเลย
นอนอยู่นอนอยู่เบิ่งหน้าแม่แต่แม่บนนี้ป้าดอก พักผ่อนนะคะเดี๋ยวรอพี่จอมแจ่มมามาดูว่าอาการมังคุดจะเป็นยังไง น้องจับอะไรมาเลยเออน้องนะแม่
อืม
เออน้องเออน้องอย่ายานมันอย่ายานมันแพงมันจับมันน่ะ จำบ่ได้ตอนแรก จำได้แล้วบัดนี้ กระโดดใส่เลย
อุ้ยนักอ่ะเจ็บอ่ะ
ดีใจเอาลูกโอ้รักเอาน้องเนี่ยกอดเอาน้องเนี่ย
อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอ่ะตัวคนรักเลยอ่ะ
ให้พี่จำจำเข้ามาก่อนลูกแม่จำจำเข้ามาก่อน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อืมตื่นเต้นเลย
จำเขาได้ละตอนแรกจำเขาบ่ได้
อืมโน
โอ้ย
อืมอืม
โอ้ย เจ็บอ่ะตัวคนรักเลยอ่ะ
นั่งลงดูจอมนั่งลงดู
โอ้ย
ชิคกี้กระโดดขี่คออยู่จ้าจ้าจ้าพี่จอมลูกพี่จอม
โอ้ย นั่งคุยไม่ได้เดี๋ยวมันทำคอ โอ้ย
แปรงฟันแล้ว
นอนนอนพักผ่อนเหนื่อยเหนื่อย เมื่อยไปเลย หลังจากที่ไปตอนรับ